สวัสดีครับ วันนี้ช่อง LIVE STORY ขอนำเสนอเรื่องราวของ 3 คนพ่อแม่ลูก ที่ลูกชายสอบไม่ติดมหาลัย และแม่ของเขา ก็ผลักดันอย่างสุดความสามารถ ในเรื่องที่มีชื่อว่า แม่ไม่ห้ามแล้วล่ะลูกทำให้เต็มที่เลยนะ
เสียงในห้องครัวเงียบกริบผิดปกติ วันนี้ทั้งบ้านไม่มีใครพูดอะไรกันมากนัก หลังจากที่ผลสอบเข้ามหาวิทยาลัยประกาศออกมาเมื่อเช้า ไอ้ก้อง นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน สอบไม่ติดแม้แต่ที่เดียว เสียงพ่อดังลั่นจนแม่สะดุ้ง เธอพยายามเก็บอาการไว้ แต่ในใจเองก็รู้สึกผิดหวังไม่แพ้กัน เด็กหนุ่มก้มหน้าอยู่ตรงมุมห้อง น้ำตาคลอเบ้า ก้องเองก็ไม่อยากให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ เขาทำเต็มที่แล้ว แม้จะรู้ว่าตัวเองไม่ได้หัวดีเหมือนเพื่อนคนอื่น แต่เขาก็ทุ่มเทอ่านหนังสือแทบตาย ฉันบอกแล้วใช่ไหม ให้ขยันตั้งแต่แรก ไม่ใช่จะมาลุกลี้ลุกลนเอาตอนท้ายแบบนี้ เวลาแค่นี้มันไม่พอหรอก พ่อยังไม่หยุดพูด จนแม่ต้องวางจานในมือและเดินเข้ามาขวาง ใจเย็นหน่อยเถอะพี่ จะให้ใจเย็นยังไง ในเมื่ออนาคตลูกมันพังหมดแล้วแบบนี้ แล้วเพื่อนๆฉันล่ะ ลูกพวกมันสอบติดกันหมด ไม่มีใครพลาดเลยสักคน สีหน้าของพ่อเต็มไปด้วยความโกรธปนความอับอาย เมื่อกี้พวกมันโทรมาบอกข่าวดี ฉันยังไม่กล้าเอ่ยปากพูดอะไรเลย กลัวจะโดนถามว่าลูกตัวเองเป็นยังไง และจะให้ฉันตอบว่าไงล่ะว่าลูกสอบไม่ติดแม้แต่ที่เดียวเหรอ แม่ชะงักไป เธอเข้าใจความรู้สึกของสามีดี ว่าที่เขาโกรธไม่ใช่แค่เพราะก้องสอบไม่ติด แต่เพราะศักดิ์ศรีของคนเป็นพ่อที่ต้องไปยืนอยู่ท่ามกลางกลุ่มเพื่อน และบอกว่า ลูกฉันไม่ติดที่ไหนเลยว่ะ แม่หันไปมองลูกชาย ใจหนึ่งก็เจ็บแทน อีกใจหนึ่งก็ผิดหวังอยู่ลึกๆ แต่เธอรู้ดีว่าก้องเองก็มีแค่ความพยายาม แต่ไม่ได้มีพรสวรรค์หรือความสามารถโดดเด่นอย่างที่พ่อคาดหวัง เธอจึงทำได้แค่ถอนหายใจ แล้วหันกลับไปมองสามีด้วยสีหน้าผิดหวังร่วม ลูกเองก็ผิดจริง แต่ไปว่าไปซ้ำเติม มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก แล้วจะให้ทำยังไง ปล่อยให้มันเป็นคนไม่มีอนาคตอย่างนั้นเหรอ ก้องเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหล เงียบ เขาอยากจะพูด อยากจะอธิบาย แต่ไม่มีคำไหนจะหลุดออกมาได้ เขารู้ว่าความผิดหวังในวันนี้ มันไม่ใช่แค่ของตัวเอง แต่มันทำให้ทั้งบ้านผิดหวังไปด้วย แม่ถอนหายใจยาว ก่อนจะเดินไปลูบหัวลูกชายเบาๆ เธอทำให้ลูกรู้ว่า ถึงจะผิดหวังแค่ไหน เธอก็ยังอยู่ตรงนี้ พ่อยังคงนั่งนิ่ง หน้าตาเคร่งเครียด ลึกๆในใจ เขาเองก็ไม่อยากให้ลูกเสียใจ เพียงแต่ไม่รู้จะจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไงเท่านั้นเอง บรรยากาศในบ้านยังคงเงียบเหมือนเดิม แต่มีบางอย่างเริ่มเปลี่ยน ก้องตัดสินใจออกไปทำงานพิเศษที่ร้านกาแฟใกล้บ้าน เขาไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆ ให้พ่อกับแม่ต้องมองด้วยสายตาผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกเช้า ก้องจะใส่เสื้อฟอร์มสีดำ ก้มหน้าเดินออกจากบ้าน โดยมีแม่มองตามอยู่ทุกวัน จะไปทำงานอะไรนักหนา เสียงพ่อยังเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ถ้ามีปัญญาสอบใหม่ปีหน้าก็ค่อยว่ากัน แต่ถ้ายังไม่รู้อะไรเลยจะไปเสียเวลาเปล่าทำไม แม่ไม่ได้ตอบอะไร เธอแค่ถอนหายใจแล้วเดินไปเตรียมอาหารเช้า เธอเองก็รู้ดีว่าก้องยังไม่พร้อมสำหรับการสอบใหม่ และที่สำคัญ เธอเริ่มไม่อยากให้ลูกต้องรออีกทั้งปี เพียงเพราะคำว่า มหาวิทยาลัยมีชื่อของรัฐ คืนนั้น หลังจากพ่อหลับไปแล้ว แม่เรียกก้องมานั่งคุยที่โต๊ะอาหาร แม่ดูไว้แล้วนะ มหาวิทยาลัยเอกชนที่เขารับสมัครอยู่ ก้องชะงักไป เขาไม่ได้คาดคิดว่าแม่จะพูดเรื่องนี้ แต่ค่าเทอมมันแพงน่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น แม่กับพ่อเก็บเงินไว้บ้าง แม่ไม่อยากให้ลูกเสียเวลา ไป1 ปีแค่ได้เรียน ได้ก้าวต่อไป ยังดีกว่ายืนอยู่กับที่แบบนี้ ก้องนิ่งไป ใจหนึ่งก็รู้สึกดีที่แม่เข้าใจและหาทางออกให้ แต่อีกใจหนึ่งก็รู้ว่า ถ้าเขาตัดสินใจเรียนเอกชน พ่อต้องไม่พอใจแน่ พ่อเขาจะว่าเอา ช่างเขาเถอะพ่อก็โกรธก็ผิดหวัง แต่มันไม่ใช่อนาคตของพ่อ มันเป็นอนาคตของลูก ก้องนิ่งไป สายตาเริ่มมีแววลังเล แม่ไม่บังคับนะ ลูกลองคิดดูให้ดี ถ้าจะสอบใหม่ แม่ก็ไม่ว่า แต่ถ้าไม่อยากเสียเวลา ลองดูมหาวิทยาลัยเอกชนก็ได้นะ มันไม่ได้แย่เสมอไปหรอกลูก คืนนั้นก้องมั่งคิดทั้งคืน ความรู้สึกผิดหวังในตัวเองเริ่มจางลงเล็กน้อย เมื่อรู้ว่าตัวเองยังมีทางเลือก ถึงจะไม่ได้สวยหรูเหมือนกับลูกๆของเพื่อนพ่อ แต่เขาก็ไม่อยากยอมแพ้กับชีวิตเพียงเพราะสอบไม่ติดครั้งเดียว
หลายวันหลังจากที่แม่พูดคุยกับก้อง เรื่องมหาวิทยาลัยเอกชน เธออยากให้ลูกได้เดินหน้าต่อ ไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่เหมือนคนหมดหวัง แต่ก้องดูเหมือนจะตัดสินใจไปแล้ว แม่ ก้องเอ่ยขึ้นในเช้าวันหนึ่ง ขณะนั่งกินข้าวร่วมกันที่โต๊ะอาหาร ส่วนพ่อไม่อยู่ ออกไปทำงานแต่เช้าแล้ว ว่าไงลูก แม่เงยหน้ามอง สีหน้าเต็มไปด้วยความเป็นห่วง ก้องสูดหายใจลึก เขายื่นซองเอกสารบางๆให้แม่ ในซองเป็นใบสัญญาจ้างงานจากร้านกาแฟ ที่เขาไปทดลองงานมา ผมคิดดีแล้วนะ ผมอยากทำงานต่อ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่เรื่องสอบ ผมยังไม่อยากเรียนเอกชน แม่ถือซองเอกสารไว้ในมือ มองลูกชายเงียบๆ ใจหนึ่งอยากค้าน อยากบอกว่าลูกกำลังทิ้งเวลาอันมีค่าไปเปล่า แต่เมื่อมองแววตาของก้อง เธอก็รู้ ลูกของเธอตัดสินใจไปแล้ว แม่รู้ว่าแม่พูดอะไรไป ถึงลูกจะฟัง แต่สุดท้าย ลูกก็เลือกเอง แม่ ก็แค่อยากเห็นลูกได้เรียนต่อ เห็นลูกมีอนาคตดีๆ แบบที่ลูกคนอื่นเขามีบ้าง ก้องยิ้มจางๆ เขาลุกขึ้นเดินไปกอดแม่แน่น แม่ ผมสัญญา ผมไม่ได้ทิ้งอนาคต ผมแค่ขอเวลาพิสูจน์ตัวเองก่อน ผมจะทำงาน เก็บเงิน อ่านหนังสือไปด้วย ปีหน้าผมจะลองใหม่ ไม่ว่าจะยากแค่ไหน แม่กอดลูกตอบ น้ำตาซึมทั้งที่พยายามเก็บไว้ เธอรู้ว่าห้ามอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์ เพราะสิ่งที่ลูกเลือกแล้วต่อให้เธอขวางยังไง ลูกก็จะไปอยู่ดี งั้นก็เอาให้เต็มที่นะลูก แม่พูดเบาๆ มันต่อมาก้องไปทำงานที่ร้านกาแฟ แม้งานจะหนัก เหนื่อย และเงินไม่มาก แต่เขารู้สึกดีมากกว่าการนั่งอยู่บ้านเฉยๆ แม่เฝ้ามองลูกชายทำงานทุกวัน เธอไม่พูดอะไรอีกแล้ว แต่ในใจยังภาวนาเงียบๆ ขอให้เส้นทางที่ลูกเลือก พาเขาไปสู่อนาคตที่ดี อย่างที่เธอหวังไว้เสมอ เช้าวันหนึ่ง พ่อของก้องได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนร่วมงาน ให้นัดเจอกันที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ร้านนี้เขาไม่เคยมา เป็นร้านเล็กๆ ที่เพื่อนบอกว่าเครื่องดื่มอร่อย บรรยากาศดี พ่อจึงตัดสินใจแวะไปก่อนเวลานัด ทันทีที่เปิดประตูร้าน กลิ่นหอมของกาแฟลอยมาแตะจมูก เสียงเครื่องบดกาแฟและเสียงพูดคุยเบาๆของลูกค้าทำให้บรรยากาศดูผ่อนคลาย พ่อกวาดมองรอบร้าน พลันสายตาก็สะดุดเข้ากับเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ ใส่เสื้อฟอร์มร้านสีดำท่าทางขยันขันแข็งกำลังยกแก้วกาแฟไปเสิร์ฟให้ลูกค้า พ่อชะงัก เด็กหนุ่มคนนั้นคือ ก้อง ลูกชายของเขาเอง เขายืนนิ่งอยู่ตรงมุมร้าน สังเกตลูกชายที่ไม่ทันได้เห็นเขา ก้องทำงานอย่างคล่องแคล่ว ยิ้มแย้มกับลูกค้า แม้จะเห็นแววเหนื่อยล้าในดวงตา แต่พ่อก็สัมผัสได้ว่า ความตั้งใจจริงในทุกการกระทำของลูก เขาจำได้ดีว่า ตัวเองเคยพูดกับลูกว่า ไม่มีอนาคต เขาจำได้ว่าตัวเองเคยโมโห เพราะอายเพื่อนๆที่ลูกสอบไม่ติด แต่ภาพตรงหน้ากลับบอกให้เห็น ลูกของเขาไม่ได้ทิ้งอนาคตเลย ก้องอาจไม่มีพรสวรรค์ด้านการเรียนหนังสือ แต่เรื่องการรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ลูกชายของเขาทำได้ดีกว่าที่คิดไว้มากนัก พ่อนั่งลงที่มุมหนึ่งของร้าน มองดูลูกชายทำงานเงียบๆ ไม่คิดจะเรียก ไม่คิดจะเข้าไปทัก เพราะวันนี้เขาแค่อยากเฝ้ามอง อยากให้ตัวเองได้เข้าใจก่อน หลังจากนั่งเงียบๆอยู่พักใหญ่ เพื่อนของพ่อก็มาถึง ทั้งสองคนพูดคุยกันเรื่องงาน ก่อนจะลุกขึ้นจากร้าน พ่อหันกลับไปมองอีกครั้ง แล้วอดยิ้มออกไม่ได้ ในใจของพ่อเริ่มยอมรับว่า ความสำเร็จของลูกไม่ได้มีแค่การสอบติดมหาวิทยาลัยเท่านั้น แต่มันคือความเข้มแข็ง ความรับผิดชอบ และการไม่ยอมแพ้ ซึ่งก้องได้พิสูจน์ให้เห็นโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย พ่อเดินออกจากร้านไป พร้อมกับความรู้สึกบางอย่างที่เบาใจขึ้น เย็นวันนั้น หลังจากกลับจากร้านกาแฟ พ่อเงียบผิดปกติ สีหน้าของเขาครุ่นคิดแตกต่างจากทุกวัน จนแม่เองก็สังเกตได้ พี่เป็นอะไรหรือเปล่า เห็นเงียบไป แม่เอ่ยถามขณะเตรียมอาหารเย็น พ่อไม่ได้ตอบทันที เขานั่งลงที่โต๊ะอาหาร ก่อนจะพูดออกมาช้าๆ วันนี้ฉันไปเจอก้องที่ร้านกาแฟโดยบังเอิญ แม่ชะงักไป หันขวับมามองสามีทันที แล้วได้คุยอะไรกันหรือเปล่า ไม่ ฉันไม่ได้ทัก ฉันแค่ดูมันทำงาน น้ำเสียงของพ่อเบาลง มีทั้งความโล่งใจและเศร้าใจปนกัน มันโตขึ้นเยอะนะ ฉันเคยคิดว่าถ้ามันสอบไม่ติด ชีวิตมันคงจบ แต่วันนี้ฉันเห็นมันยืนอยู่ตรงนั้น ยิ้มให้ลูกค้า ยกแก้วกาแฟ เสิร์ฟอาหาร ขยันขันแข็ง ฉันถึงรู้ว่าชีวิตมันไม่ได้จบตรงที่สอบไม่ติดเลย แม่ยิ้มจางๆ น้ำตาคลอเบ้า เธอรู้สึกโล่งใจที่ในที่สุด พ่อก็เริ่มเข้าใจสิ่งที่เธอพยายามบอกมาตลอด ค่ำคืนนั้นก้องกลับมาบ้านหลังเลิกงาน เสื้อผ้าเปื้อนคราบกาแฟ เหงื่อชุ่มหลัง ท่าทางเหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัด แต่เขายังยิ้มให้แม่เหมือนทุกวัน สิ่งที่ต่างออกไปคือ พ่อกำลังนั่งรอเขาอยู่ที่โต๊ะอาหาร ก้องชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะตั้งสติ เดินเข้าไปทัก สวัสดีครับพ่อ พ่อมองลูกชายเงียบๆ ก่อนจะพยักหน้า แล้วพูดออกมาช้าๆ เหนื่อยไหมวันนี้ ก้องไม่ได้คิดว่าพ่อจะถามแบบนั้น เขานิ่งไปอึดใจ ก่อนจะตอบเสียงเบา ก็เหนื่อยนิดหน่อยครับ แต่พอไหว พ่อพยักหน้าอีกครั้ง ดวงตาเริ่มมีแววอ่อนโยนแบบที่ก้องไม่ได้เห็นมานาน พ่อเห็นแล้วว่าลูกไม่ได้ทิ้งอนาคตตัวเอง พ่ออาจจะคาดหวังมากไป อยากให้ลูกสอบติด อยากให้ลูกเหมือนลูกคนอื่น แต่วันนี้พ่อรู้แล้วว่า สิ่งสำคัญกว่าคือลูกต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ซึ่งลูกทำได้ดี ก็เงยหน้าขึ้น มองพ่อด้วยแววตาที่เริ่มมีน้ำตา แม่ยืนมองอยู่เงียบๆ รอยยิ้มอบอุ่นปรากฏขึ้นบนใบหน้า ในที่สุด ครอบครัวนี้ก็เริ่มกลับมาพูดคุยกันอย่างที่ควรจะเป็น ค่ำคืนนั้น ทั้งสามคนได้นั่งกินข้าวพร้อมกันอีกครั้ง อาหารมื้อนี้ รสชาติอร่อยกว่าทุกมื้อที่ผ่านมา
จบแล้วนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังกันจนจบครับ แล้วเจอกันอีกครั้งในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดี